สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับมาอัปเดตนะครับซอแอนเมื่อวานวันที่ 25 เล่นอยู่งานอุบลออโต้เอ็กซ์โป 2023 นะครับที่เซ็นทรัลอุบลบอกเลยว่าเป็นงานห้องแอร์นะครับซอแอนก็พูดในไลฟ์อยู่นะครับบอกว่าบอสบอยนี่อิจฉาบอกเจอแดดนะครับที่นครพนมส่วนซอแอนนี่เล่นอยู่ในห้องแอร์สบายสบาย
แบบแบบส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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  ให้ได้ว่าเสียงแค้นเจ้าเจ้าให้ได้ว่าเสียงพินหาวเพราะว่าเด็กน้อยผู้ว่าผู้สาวผู้แสดอกแก่แม่บ่าวก็ต้องยำมายกใจมันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มีหัวใจมักมวนอยู่ในสายเลือด อีสานบ้านเฮางานยังกระจางหมอลำงานบุญพาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญบังไฟกระจางหมอลำไอ้แค่ว่าโถคำเห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ในเวลารวมของขาประจำมาเต้นอาหารผู้ใดบอกมาเช็คอินยามเจ้าที่บอกมาเที่ยวงานได้แค่บังรูปความมันเป็นสถานอยู่ในเฟซบุ๊กดูเอาหันบ้านใดเรามีงานจะไปก่อนนั่นละแม่สถานอยู่บ้านจะมองเป็นสุขลุกขึ้นมาหามองหาแสงไฟส่องนั่นละแม่ขึ้นฟ้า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 สุภาแอวแนวมวนแนวมวนแนวมวนสุดกันไปเที่ยวงานสุดกันไปเต้นอยู่นาน อีสานบ้านเฮางานยังกะจางหมอลำงานบุญพาป่าสงกรานต์ปีใหม่งานบวชงานบุญบังไฟกะจางหมอลำไอ้แค่ว่าโตคำเห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ในเวลารวมคนเขาประจำมาเต้นอาหารผู้ใดบอกมาเช็คอินอย่างเจ้าที่บอกมาเที่ยวงานเห็นแค่บังรูปความมันแสงสถานอยู่ในเฟซบุ๊ก วันนี้สาวชุดดำสวยเป็นพิเศษนะคะ